วันแรกที่ไอเดนนรกขุมสิบสี่ลงมาแตะ เท้าบนแผ่นดินไทยเนี่ยแล้วบ่ายมีนายกชื่อเศรษฐุยทวีหนี้สินเนี่ยนะและพอถึงเที่ยงคืนครึ่งผมจำแม่นเพราะว่าผมกำลังกลับบ้านนอนกำลังแบบเออมึงเข้าคุกแล้วเว้ยอย่างน้อยนะอ่ะมึงเข้าคุกแล้วเว้ยจะถูกจะผิดจะลดเหลือหนึ่งปีเออก็รับโทษไปเหอะใช่ไหม ชีวิตฉันเนี่ยพูดเลยรุ่งขึ้นจากวันนั้นเออกูจะได้ทำอย่างอื่นแล้วกูไล่มึงมายี่สิบปีหนึ่งในสามของชีวิตแล้วอะ ปรากฏเที่ยงคืนครึ่งตึ้งเหมือน เอส เอ็ม เอส วันนี้ วันนั้นอะ เฮ้ย แม่งไปชั้นสิบสี่แล้วเว้ย คือพูดตรงๆนะณตอนนั้นน่ะผมก็รู้ก่อนแพทยสภาวันนี้สิอีกว่ามึงโกหกไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูเกลียดมึงแล้วมึงโกหกกูต้องตัดสินใจว่ามึงโกหกว่ามึงไม่วิกฤตคุณนึกภาพคุณเข้าคุกเนี่ยเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งมันวินิจฉัยกันเสร็จแล้วว่าจะตายห่าแล้วต้องส่งชั้นสิบสี่ก็คือประชาชนนะไม่ได้แดกหญ้า แต่วันนี้รอมาหนึ่งปีแปดเดือนอย่างน้อยเนี่ยเพื่อให้แพทยสภาเนี่ยมาพูดว่ามึงโกหกแล้ววันนั้นเราก็พูดแล้วพูดทุกอย่างไปเปิดดูรีรันได้หมดเลยคปทสปปสกองทัพธรรมประชาชนคนไทยบุญนิยมและอื่นๆมากมายผมบอกเลยที่บอกอะอาการหนักยิ่งกว่าทักษิณคือแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจอันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะเขาไม่ได้เปิดเผยชื่ออันนี้มันทำให้เห็นว่าประเทศนี้มันมีไอเดนนรก ขุมสิบสี่ตัวเดียวเท่านั้นที่เหยียบย่ำหัวคนไทยเหยียบย่ำรัฐธรรมนูญนะเหยียบย่ำแม้แต่ราชกิจจานุเบกษา นะเหยียบย่ำกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ข้ามไปเหยียบกระบวนการบริหารรัฐบาลตุลาการความมั่นคงการคลังไปหมดเลยศีลธรรมด้วยนะมาเรื่องคาสิโนเรื่องเหล้าคือเหยียบไปเรื่อยๆ ข้ามหัวคนในประเทศชาตินี้เป็นคนคนเดียวเป็นอมนุษย์ตนเดียวที่อยู่เหนือกฎหมายอยู่เหนือรัฐธรรมนูญซึ่งพวกเราเนี่ยตั้งแต่วันแรกผมจำได้และผมยังไม่มาร่วมตรงนี้ผมจำได้ว่ากิจกรรมของกลุ่มคนคปทเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยไปหน้าโรงพยาบาลตำรวจผมจำได้ผมไม่ได้ไปร่วมแต่ผมเห็นข่าวว่าเฮ้ยเออมีคนคิดอย่างเราเว้ย และไม่ได้คิดแล้วนั่งด่าอยู่ yes no okay อยู่หลังแป้น ถูกไหม เอ้ยมีคนมาเริ่มต้น ไปด่ามาอยู่หน้าสตชอ่ะพุ่งตรงวันนั้นผมยังไม่ได้ไปมันเป็นกลางวันทำงาน พอเสาร์อาทิตย์เข้ามาที่เนี่ย ก็เลยมาแล้วมาแล้วก็เลยติดบ่วงกรรมอยู่เนี่ยจนทุกวันซึ่งไม่เสียใจ เพราะเราเป็นบุคคลซึ่งมาจากกาลข้างหน้าตั้งแต่เมื่อเกือบสองปีที่แล้วเพราะเราบอกว่ามันโกหก และร่วมมือโกหกโดยราชการรัฐมนตรีนะฮะเจ้าหน้าที่แพทย์ผมขอกราบแพทยสภาวันนี้กราบในรายการไปหนหนึ่งแล้ว นะว่าขอบคุณที่ท่านได้ทำในสิ่งที่ควรทำไม่ได้กดดันว่าท่านต้องทำอะไรแต่ท่านได้ทำในสิ่งที่มันถูกต้องตามเหตุตามผล นี่พูดตรงหลายคนบอกยังไม่ได้ดังใจ ก็อันน่ะท่านก็ได้ทำในสิ่งที่มันถูกต้อง